เอ้ยนี่ดูโอเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ได้ไงล่ะ เราจะออกไหมแล้วมาสี่หรือว่าไง
ไม่ออก
เอา
ไม่ออกอะ
เอาวะ
แต่กูก็ไม่ได้กดนะดูโอ
ใช่ไม่ได้กด
อะไรเนี่ยบิตคอยทำไมร่วงกราวอย่างนี้วะ
บิตคอย
ไปดูทองก่อนทั้งนั้น
ไปดูในตู้เซฟ
อืม
ไปดูทองก่อน เดินไปเปิดตู้เซฟ ก็ยังอยู่ครบ <laughs> อย่างนี้อ่ะ
ใช่ ใครเขาทำอะไรแบบนั้น เราจะเลี้ยวกลับไหม
ไม่รู้อ่ะ ได้จะไปฟาร์มที่โน่นก็ได้แล้วก็หากระเป๋าเข้าวงเอาไปเปล่าที่เดิมไปที่โน่นอ่ะ ไม่ทันแล้ว <laughs> พี่เชาลงดีแล้ว พี่จะตรงไหนอ่ะ
ก็นี่ไง ก็นี่ไงแล้วก็ขึ้นกระเช้าไป
เอาขึ้นกระเช้าเหรอ มันไม่มีอะไรไงด้านกระเช้าฝั่งนี้
พูดเหมือนเคยมา
เกยผมมาตายอยู่ข้างล่างหินนะผมจำได้ <laughs> เคยไหมล่ะ พี่ก็ได้จะ
ไม่นับ
<laughs> ไม่นับซะด้วย ผมมาเอาสิ่งสำคัญ
นั่นคือ
นั่นคือรถส้ม เราก็จะได้มีพาหนะเขาวง สมมติว่าเรานั่งกระเช้าไปฟาร์มฝั่งโน้นนะขากลับเราก็จะมีรถกลับเฮ้เป็นไงดีไหม
เป็นไงได้ละ
อะไรอะไรอ่ะ
เอ็ด
เย้ยของดี
เอ้า
ผมมาถึงแล้วพี่ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาละ
นั่นนะมีรถส้มอยู่ป่ะ
รถส้มผมจอดไว้ที่ไอ้นั่นพี่จอดไว้ที่กระ
ทำไมไม่เอามาด้วยอ่ะ
<laughs> เอามาทำไมล่ะผมนั่งกระเช้ามา ขากลับเราก็ไปเอารถส้มไง
5 minutes later.
เจอกันที่รถส้มเด้อ
โอเค โอเค200กว่านัด สวย
เยอะไปเปล่าโอ้เอาไป200พอกว่าไม่ต้องหรอก
ๆ200กับอีกแม็กนึง
ไม่มีใครดักยิงใช่ไหม
ไม่น่าจะมีแล้วนะ
มาถึงรถสบาย
พี่รถส้มหายชิบหายแล้วแม่งกูต้องหารถสตรอเบอรี่
เย้รถส้มยังอยู่เอ้ยฟาร์มไม่ได้เก็บยามาเลยดีว่า ไม่เจอด้วยแหละ
อืม
ยานั่นน่ะเบนเดดตัวเฮดอะ เห็นไหม หารถมาไม่ดูทางเลย
ใครมาจุดอะไรเท่านี้อีก
<laughs> กินเจเปล่า <laughs> จอผมยังชัดนะเมื่อกี้ผมเห็นรถกลิ้งได้ด้วย <laughs> เราต้องอยู่บ้านเล็กบ้านน้อยเราอยู่บ้านใหญ่ไม่ได้
อยู่บ้านใหญ่ดูไปทั่วถึง
ใช่ ใครจะรู้ว่าเราเล่นสองอาจจะชนะก็ได้นะเกมนี้สองรุมสี่ไงแต่พี่ไม่เอากระดังขึ้นเขาก็ได้นะ หรือว่าปั๊มน้ำมันนี่ก็ได้
นี่ว่าจะจอดปั๊มน้ำมันนี่ก่อนเนี่ย
ได้จอดได้ เติมน้ำมันหน่อยพี่ มีเด็กเติมเด็กปั๊มเปล่า เดี๋ยวดิเติมได้ป่าวะ ได้นี่ไง เดี๋ยวเติมเอง เติมน้ำมันเหมือนใช้เครื่องมือผ่าตัดเลยนานชิบหาย อ๋อนั่นเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว อยู่ หมู่บ้านนี้ มาร์คสอง
เห็นยาสองปุกแล้วกูอยากไปเก็บ
ทำไมไม่เก็บอ่ะ เต็ม รถมา ยิงเลย นั่นไงโดนแล้วบ้านยิงออกมาแล้วบ้านออกมาแล้ว
อืม
สองคนเป็นอย่างน้อยเพราะผมเห็นสองคน ยิงเลยไหมบ้าน เดี๋ยวก่อนนะ
ไหนวะแป้งแป้งอยู่ตรงไหนวะ
นี่อ่ะพี่ไม่เห็นเหรอวิ่งกลับเข้าไปหมดแล้ว สองคนเห็น
เฮ้ยมันยิงร่วงเหรอ
ไม่ล่วง สไนยิงร่วงได้ไงอะ ต้องฟลุกขนาดไหน
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว โดดดง
เราต้องเข้าวงนะ
โดดดง จึ๊ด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 โดดดงโดดดง
แล้วก็กลับ โอ้ยไม่ได้มีสอง
โอ้ยโอ้ย
มีเพื่อนวิ่งไปจากข้างหลังนะน่าจะครบตี้อะ
สี่ครบ เฮ้ยเสียงรถ
อ๋อผ่านไปละผ่านไปละรถผ่านไปละ
ออกไปยัง
มีบนเขาด้วยวะ
หึ
ไกลๆนู่นนะบนเขา35ไหมรถวิ่งอยู่คันหนึ่งอะ หน้าเรานี่เหมือนจะมีประเด็นนะ
ใช่
นั่นนะเสียงสไนอะ เอาเปล่าหรือว่าค่อยดูวงก่อน
เนี่ยขึ้นไปอยู่
ไม่ต้องไปวิ่งติดดินเขาเลย
ขึ้นติดตีนเขาอะ
งั้นติดดิน
ในหมู่บ้านนู้นน่ะ นั่นไงกูว่าแล้วรถเพิ่งออกไป
เดี๋ยว หน้านะข้างหน้าข้างหน้าพี่ระวังระวังระวังบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
โอเค
แล้วก็ลงล่างแล้วตัวนึงอยู่ในบ้านด้วยตัวนึง แล้วก็มีเขาที่ยังลงมาไม่หมด
นี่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 รถจอดอยู่นี่ เห็นป่ะ
โอเคเห็นแล้วครับ เห็นแล้วเห็นคนละวิ่งขึ้นรถละ ออกละ
มีตัวหนึ่งกำลังวิ่งมาปะทะกับรถ
เฮ้ย เฮ้ยคนละฝั่งกันเลยรถอ้อมขึ้นไอ้นี่อ้อมลง เออ
อุ้ย
เขาพี่ ว่าแล้ว พี่ก็เปิดไม่บอกผมเลย <laughs> อะไรซ้ำไง
อืม
บนเขาไง
โดนจากไหนวะ
ข้างหลังพี่อ่ะบนเขาอ่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ตรงนี้แหละ เฮ้ยมันไม่มีที่แอบแถวนี้ ดวงละ หลังหินปาระเบิดไป นี่ดึงโคตรนิ่ง <laughs> พอเปิดจุดปุ๊บจบเลย <laughs> ไม่มีตัวเลือกให้เข้าวงเลย เอาเอาเอา <laughs> โดน
โดนหรอก
วงวงเรียบร้
โอ้ ย
อยโดนหัวซะด้วย โดน
เออ